ครับเด้อวันนี้จะก้อยไข่มดแดงนะครับ ก่อนอื่นก็เอามดแดงมาเป็นๆโอ้เขาเจ้าใส่กระทงมากดีครับ นี่แหละ เออ เราก็จะซีม อืม ได้แล้วครับ มาครับ
น้ำปลาร้าปรุงรสแซ่บสออีสาน สุดยอดน้ำปลาร้าอีสานสูตรพิเศษแซ่บสออีสานเป็นน้ำปลาร้าที่ใหญ่
ว้าวเขาหมายถึงขวดไงพวกปอบสัว
เป็นปลาร้าที่แน่นทำมาจากเนื้อปลาที่อึม
ปาดมาอึมเป็นตะสีกจังโอ้ยปลาแดกปรุงรสบ่แม่นปลาแดกตอนเจ้าเสี่ยวหยังมาสีกเพราะไง
สุดยอดน้ำปลาร้าอีสานแท้สูตรพิเศษ ผ่านการหมักแบบดั้งเดิมของอีสานแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ปรุงรสแบบทันสมัย ท่านจะรู้สึกถึงคำว่าแซ่บโหน่งนัวขนาด สี่ร้อยมิลลิลิตรใช้ปลาร้าแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช้ปลาร้าที่หมักนานถึง หนึ่ง ปีขึ้นไป ไม่ผสมแป้งไม่มีวัตถุกันเสีย ไม่ผสมขี้ปลาทู ไม่เหม็นคาวน้ำปลาร้าต้มสุกร้อยเปอร์เซ็นต์มีใบอนุญาตรับรองโดยอย.เก็บได้นานมากกว่า สอง ปีในอุณหภูมิปกติ
น้ำปลาแดกทั้งอื่นเนี่ยมักบ่ฮอดปีเขาก็ต้มตักใส่ขวดบ่สู้ของเฮา
มักโดนกว่าหนึ่งปี
ได้อาทิตย์เดียวเขาก็ต้มเลย น้ำปลาแดกบางเจ้านี่คือเจ้าผสมแป้งเด้บ่สู้ของเฮา
ไม่ผสมแป้ง
ใส่หม้อละคู่นี่ล่ะ ของยี่ห้ออื่นนี่ผสมขี้ปลาทูเด้ บ่สู้ของเฮาอย่างวะบ่ผสมใส่เป็นวัตถุหลักเลยแหละ ของเจ้าอื่นนี่สิเหม็นข้าวเด้ แต่บ่สู้ของเฮาบ่เหม็นเปิดฝาก็บ่ได้ กูว่าสิเป็นโฆษณาชุดไทยละกูเขาจะมาจ้างเขานี่ ใครว่าเรียนได้พี่น้อง สนใจสั่งซื้อที่แซ่บโหน่งนัวหรือโทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า สาม หก สี่ สอง สาม ห้า
ผู้ใดสั่งไปซิมแล้วทักมาบอกข่อยได้นะเป็นแนวไหน